สวัสดีครับเด็กๆครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้กิจกรรมดนตรีสากลนะครับครูโต้งแล้วก็คุณครูแหววนะครับ มาพบกับเด็กๆอีกครั้งหนึ่งคิดว่าน่าจะเป็น ครั้งสุดท้ายนะครับที่จะส่งคลิปให้เด็กๆดู เพราะว่าอาทิตย์หน้าเราก็จะได้เจอกันแล้วนะครับเด็กๆ วันนี้เอาแบบสบายๆครับครูโต้งมีนิทานเพลงนะครับ มาฝากเด็กๆ ชื่อนิทานว่าอะไรครับครูแหววครับ
เต่างูและกาค่ะ
เอาเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ฟังกันเลยดีกว่าครับเด็กๆครับ
เด็กๆพร้อมใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วครูโต้งไปเลยค่ะ โดเรมี โดเรมี โดเรมีซอนฟามี ทีโดเร ทีโดเร ทีโดเรฟามีเรโด ก่อนแต่ครั้งเก่าพอดู เต่ากับงูหากินในนา เต่าโตไว ใหญ่ในนา ผักปูปลาหากินพออยู่เอ้าฝ่ายเจ้างู อยู่ในนา ขาดเมตตารุกรานนาดู หากมีใคร ใหญ่กว่างู โกรธนาดูถึงสู้กันใหญ่ อยู่มาวัน เต่าเดินไป เหยียบอะไรเอ๊ะลองมาดู ฝ่ายเจ้างู โกรธเป็นไฟ เก่งอย่างไรไหนลองมาสู้ เต่าตกใจ กล่าวโดยไว โปรดอภัยฉันไม่ทันดู ฝ่ายเจ้างูเอ้าชกทันใด เต่าหดไปซุกในกระดองอยู่เอ้าฝ่ายเจ้ากา เจ้าปัญญา โฉบลงมาใช้วาจาดู เต่าปลอดภัย ใหญ่กว่างู เต่ามีครูหัวยืดหดได้ กล่าวฝ่ายงู บอกกับกา โปรดเมตตาพาฉันพบครู ฝ่ายเจ้ากา ชอบกินงู โฉบคอชูงับงูจนตาย
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆครับ สนุกไหมครับ ถ้าชอบเด็กๆ เปิดทบทวนฟังนะครับ วันที่ 1 กุมภานะครับ อาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้อีกไม่กี่วัน จะได้กลับมาเจอกับคุณครูโต้งและคุณครูแหวว และก็คุณครูทุกท่านที่โรงเรียนนะครับ ขอให้เด็กๆอยู่บ้านมีความสุขนะครับ ปลอดภัยปลอดเชื้อนะครับลูกรักษาสุขภาพตัวเองครับ สวัสดีครับ
แล้ววันที่ 1เจอกันนะคะใช่ไหมคะคุณโต้งวันที่ 1กุมภานะคะ
ใช่ครับ
แล้วพบกันค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ